ฮ้อน
ฮ้อนบ่ <laughs> สวัสดีครับสมาชิกหรือว่าพี่ๆแม่ๆนะครับทางเบลภัทรเดชแฟนเพจนะครับตอนนี้เบลก็อยู่บ้านครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วที่เบลกลับมาบ้านนะครับเมื่อวานนี้เบลมาฮอดบ้านตั้งแต่บ่ายบ่ายสองครับเพราะว่ามีลำอยู่ที่อำเภอเมืองสกลนครเบลก็เลยนั่งรถโดยสารเข้ามา มาลงเอ่อวานรนิวาสแม่ก็เลยไปรับมาครับแม่กับพ่อไปรับเอารถยนต์ไปรับตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้วครับมื้อนี้มื้อที่สองเพิ่งกลับจากไปสักการะปู่อือลือครับอยู่ที่เกาะดอนโพอยู่ที่เมืองบึงโขงหลงนะครับ ขากลับก็เลยแวะ แวะซื้ออั่นพวกอั่น ของทะเลนะครับพวกปลาหมึกพวกกุ้งจั่งซี้นะเพราะว่าคิดพ้ออยาก อยากแบบว่ามีฟีลแบบนั่งปิ้งย่างอยู่หน้าบ้านฟีลแบบปาร์ตีจั่งซี้นะครับเพราะว่า อ่าเหตุผลก็คือแบบ เบลมีน้องสาวคนหนึ่งครับซึ่งแบบว่ายามเบลบ่ได้อยู่บ้านจั่งซี้น้องก็สิบ่มีหมู่ เขาใช้เขาสิใช้ชีวิตแต่แบบว่าไปโรงเรียนกลับมาบ้านกลับมาบ้านนี่ก็บ่ได้เจอพ่อกับแม่เดะครับเพราะว่าพ่อกับแม่เบลก็มีอาชีพกรีดยางเพิ่นก็เลยไปกรีดยาง น้องนี่ก็เลยวนลูปอยู่จั่งซี้ล่ะครับ อ่าไปโรงเรียนกลับมานอนเรือนแบบบ่มีหมู่แบบบางเทื่อก็เหงาบางเทื่อก็อ้างว้างจั่งซี้นะเบลก็เลยแบบว่า คิดพ้อเออก็เลยอยาก ปาร์ตีเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับเป็นหมู่น้องเนาะเพื่อเติมเต็มเล็กๆน้อยๆนะครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดเมนูมีย่างอาหารทะเลนะครับอันนี้ก็แจ่วตำเองนี่พี่น้อง ตำเองนะครับ แล้วก็มีผัก แม่มาเข้ากล้องแน่
โอ้ยแม่ทาแป้งหน้ามันลูก
<laughs> แม่เขาก็อาบน้ำแล้วครับพี่น้อง
ทาแป้ง
ทาแป้งปลาเล็กน้อย
<laughs>
สิไปกำลังสิไปปลายาง
แป้งบ่เข้าหน้า
เอาแม่ลืมปิดไฟในรถ
เอ้า
ตั้งแต่มาฮอดบ่เป็นหยังดอก แม่กำลังจะไปสวนยางกำลังกินข้าวแล้ว
วันได้กินข้าวแลงอยู่กินข้าวแลงก่อน
แม่ซื้อหยังมาก่อนนะ ข้าวแลง
ลาบเป็ดถุงหนึ่ง
แม่ซื้อลาบเป็ดมากิน
กินลาบเป็ด
พ่ออยู่ไสล่ะไปหาพ่อ พ่อมาเข้ากล้องแหน่ อัดคลิป อันนี้พ่อนะครับไปใส่เสื้อใจเกินร้อยพุ่นเด้ <laughs> ไปสอบเสื้อมาใส่หมอลำใจเกินร้อยปีสี่พุ่นเด้ ล่าสุด พ่อสิซิม โซจูเพิ่นเคยกินแต่สุราข้าวหอม
อย่าบอกไผเด้อ
<laughs> ซื้อมาปาร์ตี้เพิ่นอยากลองแซ่บบ่
โอ้ยหวาน
รสผลไม้
คือคือเรา
ยายายามันตกแล้วนะ
คือเราโทรบอม
ตกก็อาจโหลด
มันถือสาร
เสื้อโลกมันหลับแล้ว
หวาน คือเราโท
คือเหล่าโท <laughs> โซจูคือเหล่าโท โซจูเท่ากับเหล้าโท <laughs> เริ่มแล้วพี่น้อง <laughs> บ้านอีหลีได้บ้านบ้านอีหลีบ้านแบบบ่มีแนวขีบก็เลยไปหักไม้มาขีบ ถ้ามาขีบได้บ่ก็บ่ดอกเอามาเคลียร์ เคลียร์เคลียร์ก็ได้ อันนี้น้องสาวเพิ่งเอาลงน้องสาวเพิ่นบ่มาเข้ากล้องพี่น้อง นี่แล้วก็จักหน่อยจั่งเอาปลาหมึกลงนะครับ อันนี้ยังบ่ทันสุกตัวนี้ยังดิบอยู่อยู่ในหม้อ ในส่วนของผักแก้มก็จะมี เอ่อหอมเปรย์ครับพี่น้องแล้วก็มีต้นหอมต้นหอมนี่เบลมักกินมักกิน สิกินกับตำบักหุ่งหรือสิกินกับคันมีแจ่วซีฟู้ดก็มักกินกับต้นหอมมันเลิศมันตัดคาว แล้วก็จะมี พริกไทยพริกไทยนี่บ่แม่นหยังเดะพี่น้องไปเบิ่งคลิปอันพิมรี่พายนะเพิ่นกินมันกินฮอดพริกไทยแหม ก็เลยสิลองกินนั่นถามแม่ค้าว่ามันเผ็ดบ่เพิ่นบอกว่ามันเป็นสมุนไพรนะครับถ้ากินดิบมันจะไม่เผ็ดเท่าไหร่ แต่ก็จะมีกระเทียม กระเทียมนี่เบลก็มากินกับพวกเอ่อพวกซีฟู้ดเนาะมันจะเข้ากันดีดีเลย สิบอกอันเครื่องดื่มดีบ่นี่ แต่มันก็ก็แค่โซจูพี่น้อง นี่ครับ ก็แบบว่าเป็น feel แบบปาร์ตี้ กับ my sister แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่อยากเข้ากล้อง ต่อไปครับพี่น้องอันนี้เป็น เขาเอิ้นว่า ส่วนใดมันนี่ มันจะเป็นส่วนส่วนหัวปลาหมึกยักษ์นะพี่น้อง ตอนแรกนั้นเห็นอยู่หม้องเขาขายน่ะเข้าใจว่ามันสิเป็น ปลาหมึกที่ อิหยังก่อเขาเอิ้นปลาหมึกอัน ปลาหมึกยักษ์อันทาโกะหั้นนะ แต่ก็บ่แม่น ลงไปแล้ว ใส่กล้องหน้าถ่ายคือเก่าพี่น้อง กล้องหลังมันนั่นเป็นละอองน้ำ เออแวะเซเว่นก็ลืมซื้อแนวอันดูดความชื้นเนาะ เอาลงพร้อมกันกับปลาหมึกปลาหมึกกล้วยนี่เขาเอิ้นว่าปลาหมึกกล้วย ในส่วนของเครื่องดื่มอ่ะพี่น้องตอนแรกอ่ะเบลคิดบ่ออกว่าสิกินหยังตอนแรกหยิบเอาน้ำอัดลมแล้วแต่ก็มันก็กินดูแล้วแหมก็เลยหยิบเอาเฮลซ์บลูบอยในใจอยากเอามาผสมกับ โซดาสิงห์มาที่นี่ ก็คิดไปคิดมาเอ้า อยากลองกินอันโซจูบัดนี้มันสิเอามาผสมกันจั่งใดเอา มันสิผสมกันได้บ่นี่เดี๋ยวจะลองเฮ็ดเบิ่ง แล้วก็จะซิม เห็นดาวด้วยนะครับฟีลประมาณว่า นั่งอยู่ท่ามกลาง นั่งชมดาว ปิ้งย่างอยู่ท่ามกลางภูทับเบิก ได้แต่สมมุติ <laughs> ตอนนี้อากาศก็เริ่มแบบว่าเย็นๆนิดนึง สกลหนาวแล้วนะครับ สกลมื้อคืนนี้เบลมานอนบ้านคืนแรกก็หนาวหนาว นอนห่มผ้าก็สะบั้นอยู่เบิดคืน
เอาดูเอามือออกดู
หือ เดี๋ยวปอกกุ้งให้แม่ก่อนพี่น้อง แม่อยากลองซิมกุ้ง เพิ่นบ่ทันได้ไปสวน กำลังจะสตาร์ทรถ ชิมกุ้งก่อน
อืม
แม่ว่าร้อยวันพันปีบ่ได้กินกุ้งตัวใหญ่จักเทื่อ ตัวที่ยังไม่ได้ย่างก็อยู่ในนี้นะครับ มันเป็นกุ้งแบบว่าประมาณว่ากุ้งแม่น้ำ มัน กุ้งแม่น้ำนะครับ ซื้อมา เบิดนี่เบิดสองร้อยสิบห้าบาทครับพี่น้อง มันก็หลายอย่างอยู่ มันก็มีกุ้ง มีปลาหมึก แล้วก็มี มีหมึกกล้วย พอได้เอิ้นว่าปาร์ตี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
จิ้มเลย กุ้งแม่น้ำเนี่ยนี่
อืม ครับ
นี่หัวมันมีแต่มัน หัวมันก็กินได้เลย
อืม
ยังแม่บ่ได้ปอกเปลือกเลยบ่
อืมมองเลย
<laughs> โอ้ไงก็ปอกให้อยู่แต่มันปอกบ่เบิด
อืมทางมัน
อืม
มันเลย
ครั้งหนึ่ง มือถือกล่อง
จะว่างไปว่างใจคุณว่างคุณ
อืม มาแล้วพนักงานเติมถ่าน
กราบท่านมันเป็นก่อนท่านมันจะกราบใหม่
เหลือแต่กาบมันบ่
บอกแล้วก็ให้มั่งที่ของมันยังกล้องแล้วให้มาซื่อๆ
บ่ โอ้หายซื่อๆ
อืมไม่ได้
ก็เลยมีแต่กาบ บ่ต้องใส่หลายปานใดดอกเพราะมันเหลือบ่หลาย แต่ว่าอั่นปลาหมึกใหญ่ๆสิสิสุกบ่
อ๋อ <laughs>
<laughs> มันใหญ่โพด หัวมัน
มันสิได้สีขัวๆแน่ได้มันจังสิหมูมันคำใหญ่โพดมัน
ปลาหมึก นี่แจว
มันหัวหั่นล่ะ
เดี๋ยวแซ่บ
พ่ออยากซิมหนวดปลาหมึก
มันอูดแล้วแม่
คำใหญ่โพดติ
มันสุกบ่
สุข้างในมันสุกบ่บุ
มันอูดแล้วตอนนี้
โอ้ยพอกินฮอดสดๆพุ่นตอนไปลงเรือ
แต่ซอยจุยังกินเนาะ อันนี้ก็เป็นซาชิมิปลาหมึก
เอามันทุกคน
บ่ได้ซิมแจ่วเลยแซ่บอยู่บ่
ฟัง
<laughs> คนแล้วก็บ่ได้ซิมเลย
เฮ็ดก็แม่เฮ็ดอยู่
<laughs>
มันต้องกราบน้ำเหลือก่อนมันสิควร
ย่างรอบสองแล้วพี่น้องใส่ถ่านแล้ว กลายเป็นกุ้งเผาล่ะปลาหมึกเผา สองเฒ่าแซ่บปลาหมึกหลาย <laughs>
มันบ่อยากไปป่ายาง
บ่ได้ไปป่ายางแล้ว ไปแล้ว พ่อกับแม่นะครับ ไปสวนยางแล้ว อันนี้หัวกุ้งนะครับ แต่บ่แน่ใจว่าสุกสุกหรือบ่แต่ก็กิน หัวกุ้งยั่วๆ
เสียงแมวไหม
เสียงอีแพนด้าเด้หั่นอืมกระเทียมนะครับ พริกไทยเผ็ดด้วยเนี่ยใครมาบ่เผ็ดแม่ค้าตัวไอ้เนี่ยเผ็ดดีเด้พี่น้องตอนนี้ปาร์ตี้เลิกแล้วครับ เก็บร้านเรียบร้อย ก็ชิลมากนะครับวันนี้ก็สำหรับวันนี้วันที่เจ็ดธันวาคมแล้วครับมื้ออื่นเบลจะอยู่บ้านอีกมื้อหนึ่งก็คือวันที่แปดนะครับมื้ออื่นจะเอ่อมีนัดตรวจสุขภาพครับก็จะเฮ็ดภารกิจให้เรียบร้อยแล้วก็วันแล้วก็จะนอนบ้านอีกคืนหนึ่งมื้ออื่นนะครับแล้วก็วันที่เก้าก็เตรียมตัวไปอ่างานขึ้นอยู่ที่อ่างานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีนะครับไว้เจอกันนะครับ ตอนนี้ก็อากาศก็เริ่มเย็นมาแล้วนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้นะครับก็รักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะครับได้ยินข่าวมาว่าช่วงนี้มันจะจะมีแบบพวกโรคนั้นโรคนี้มาหลายเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็ไปไสมาไสก็ดูแลเจ้าของเด้อครับแล้วก็ตอนนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับอย่าลืมกลับบ้านไปหาผู้มีพระคุณคนที่เรารักกันนะครับกลับไปเติมพลังกายพลังใจก่อนที่จะกลับมาทำงานนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับแล้วก็ผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตามแฟนเพจเบลก็ฝากเข้าไปกดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไปอาบน้ำนอนก่อนพี่น้องเมื่อยแฮงบ๊ายบายครับ